ในสังคมลาว การดื่มแอลกอฮอล์ไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมทางสังคม แต่เป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมที่ถูกฝังรากลึกลงไปในทุกระดับ ตั้งแต่งานเลี้ยงสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อน ไปจนถึงงานบุญ งานบวช หรืองานแต่งงาน เหล้าเบียร์ หรือเหล้ากลั่นท้องถิ่น กลายเป็นเครื่องมือที่สร้างสายสัมพันธ์ระหว่างผู้คน ซึ่งวัฒนธรรมการดื่มแอลกอฮอล์ที่ฝังรากลึกในสังคมลาวนี้ ก็ส่งผลให้อัตราการบริโภคแอลกอฮอล์ของลาวสูงที่สุดในอาเซียน แซงหน้าเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและกัมพูชาอย่างชัดเจน จากรายงานพบว่าอัตราการบริโภคแอลกอฮอล์ของลาวสูงถึง 11.71 ลิตรต่อคนต่อปี อย่างไรก็ตาม วัฒนธรรมที่ฝังรากลึกนี้กลับส่งผลกระทบเชิงลบอย่างร้ายแรงต่อสังคมลาว โดยเฉพาะผลกระทบที่มีต่อระบบบริหารประเทศ เพราะภาพที่เห็นจนชินตาของประชาชน คือพนักงานเจ้าหน้าที่ของพรรครัฐบาลที่ตั้งวงดื่มเหล้าเบียร์กันอย่างสนุกสนานในเวลาราชการ ได้สะท้อนโครงสร้างบริหารประเทศที่ล้มเหลว ขาดระเบียบวินัย และขาดการกำกับดูแล ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานเพื่อพัฒนาประเทศถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัด ดังเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองเซียงค้อ แขวงหัวพัน ซึ่งสะท้อนปัญหานี้ได้อย่างชัดเจน เมื่อเจ้าหน้าที่และพนักงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นครู ทหาร ตำรวจ รวมถึงบุคลากรรัฐวิสาหกิจ ต่างพากันติดเหล้าและเบียร์ จนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบของตนได้อย่างเต็มที่ จนกระทั่งวันที่ 9 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา คณะบริหารพรรคประจำเมืองจึงได้ออกประกาศข้อตกลง สั่งห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยงานในพื้นที่ดื่มเหล้าเบียร์ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใดๆ ในเวลาราชการอย่างเด็ดขาด แม้คำสั่งนี้จะช่วยบรรเทาปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังไม่อาจแก้ไขต้นตอของปัญหาที่ฝังรากลึกจนกลายเป็นวัฒนธรรมคู่สังคมลาว ปัญหาสำคัญของระบบบริหารลาวอยู่ที่การขาดมาตรการและเครื่องมือบังคับทางวินัยที่เข้มงวด หลายหน่วยงานยังคงยึดถือวัฒนธรรมประนีประนอมมากกว่าการยึดถือกฎเกณฑ์จรรยาบรรณและบทลงโทษที่ชัดเจน ผลกระทบจากวัฒนธรรมการดื่มที่ลุกลามเข้าไปในระบบบริหารลาว ไม่เพียงแต่ทำลายประสิทธิภาพการทำงานเท่านั้น แต่ยังฉุดรั้งเศรษฐกิจของประเทศ เมื่อทรัพยากรบุคคลอันมีค่าต้องสูญเสียเวลาไปกับการดื่ม การดำเนินนโยบายเชิงรุกด้านเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะจึงเป็นไปได้ช้าและไร้ประสิทธิภาพ การแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังและยั่งยืน รัฐบาลลาวจำเป็นต้องปฏิรูปทั้งในเชิงโครงสร้างและเชิงวัฒนธรรมควบคู่กัน โดยในด้านโครงสร้างควรมีการกำหนดและบังคับใช้กฎเกณฑ์ทางวินัยที่ชัดเจน พร้อมบทลงโทษที่เหมาะสม ตั้งแต่การตักเตือน การจ่ายเงินเดือน ไปจนถึงการปลดออกจากตำแหน่งสำหรับผู้ที่กระทำผิดซ้ำซาก ขณะเดียวกันควรติดตั้งระบบการตรวจสอบและติดตามการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ระบบเข้าออกงานแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อติดตามการละทิ้งหน้าที่ในเวลาราชการ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำงานให้เหมาะสม และก้าวสู่การพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวดูว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันอย่างไร กับประเด็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของพรรครัฐบาลติดเหล้าติดเบียร์จนคณะบริหารพรรคประจำเมืองเซียงขอแขวงหัวพันต้องออกคำสั่งห้ามพนักงานเจ้าหน้าที่ของพรรครัฐบาลที่อยู่ในเขตปกครองของตนดื่มเหล้าเบียร์หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใดๆในเวลาราชการอย่างเด็ดขาด คนแรกเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าขอชื่นชมเมืองเชียงค้อที่กล้าหาญออกคำสั่งห้ามพนักงานภาครัฐบาลดื่มแอลกอฮอล์เวลาทำงานแต่ละกระทรวงควรดูเป็นตัวอย่างผ่านมาพนักงานรัฐฉ้อโกงเวลาทำงานจนงานไม่ได้ตามเป้าหมายเพราะพากันดื่มแต่เหล้า คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่าพนักงานรัฐเป็นเหมือนกันทั่วประเทศทำไมออกคำสั่งห้ามแขวงเดียววันประเมินพนักงานแทนที่จะเอาจริงเอาจังกลับกลายเป็นวันจัดงานเลี้ยงให้หัวหน้าประชาชนผู้เสียภาษีจ่ายเงินเดือนให้กับพวกท่านทำงานวันหนึ่งมากกว่า8ชั่วโมงแต่พวกท่านทำงานวันหนึ่งไม่ถึง8ชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งทำงานไม่ถึง5วัน คนต่อมาบอกว่าช่วยมาวางมาตรการแบบนั้นที่เมืองปากงึมให้หน่อยไปทีไรเห็นพนักงานภาครัฐเมาตลอดไม่ว่าจะเข้าเวรหรือออกเวรก็เมาเหมือนเดิม คนต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมไม่ออกคำสั่งห้ามทั่วประเทศเลยบ้านเมืองจะได้เจริญขึ้นอีกก้าว คนต่อมาพูดในทำนองเดียวกันว่าสั่งห้ามทั่วประเทศไปเลยพนักงานไปทำงาน9โมงเช้าพักกินข้าว11โมงเช้าตามด้วยเบียร์จากนั้นก็ไม่กลับเข้ามาทำงานอีกเลย คนต่อมาพูดเหมือนกันว่าอยากให้มีคำสั่งห้ามแบบนี้ทั่วประเทศถ้าทำได้จะดีมาก คนต่อมาบอกว่าถ้าทำได้ก็ของชื่นชมแต่กลัวเอกสารคำสั่งจะเป็นแค่กระดาษตัวอย่างที่ดีคนออกคำสั่งต้องทำเป็นตัวอย่างให้เห็นก่อน คนต่อมาถามว่าจะทำได้เหรอเพราะที่ผ่านมาเห็น10โมงเช้าทีไรก็พากันตั้งวงตลอดถ้าเปลี่ยนได้บ้านเมืองนี้ก็คงจะเจริญขึ้น คนต่อมาบอกว่านักดื่มอันดับหนึ่งก็คือพนักงานของภาครัฐบาลนี่แหละจะไปห้ามเขาได้เหรอ คนต่อมาเข้ามาเล่าให้ฟังว่าที่อุดมไซคำสั่งห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาทำงานออกมาได้3ปีแล้วเริ่มต้นก็ทำตามแต่พอผ่านไปไม่นานก็กลับมาเหมือนเดิมเพราะไม่มีคนลงติดตามตรวจตราแบบเข้มงวด คนต่อมากล่าวว่าจะออกคำสั่งมาทำไมในเมื่อมันเป็นเรื่องปกติทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ตัวเองในเวลาทำงานถ้าทำไม่ได้ก็ไล่ออกไปเลย คนต่อมาบอกว่าเรื่องแบบนี้ยังต้องให้ออกคำสั่งอีกเหรอมันควรเป็นสามัญสำนึกของตัวเองทำงานกินภาษีประชาชนแต่กลับมานั่งตั้งวงกินเหล้ากินเบียร์กันมันไม่ใช่แค่เมืองนี้นะแต่มันเหมือนกันหมดนับตั้งแต่ศูนย์กลางลงไปท้องถิ่นโดยเฉพาะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ทั้งหมอทหารตำรวจต่างพากันตั้งวงกินเบียร์เปิดเพลงเสียงดังรั่นออฟฟิศทำงานพูดแล้วก็เหนื่อยถ้าขยันทำงานเหมือนกับตั้งวงกินเบียร์ประเทศชาติก็คงจะสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง คนต่อมาดูจากโปรไฟล์แล้ว น่าจะเป็นพนักงานภาครัฐบาล เข้ามาตอบว่า ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะ กินก็กินได้ แต่ขอแค่ทำงาน ทำหน้าที่ตัวเองให้เสร็จสมบูรณ์ก็พอแล้ว คนต่อมาเข้ามาถามว่า มันจะทำงาน ทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์ได้ยังไง ในเมื่อกินเบียร์เข้าไปแล้ว หรือมือหนึ่งฉีดยาให้คนไข้ ส่วนอีกมือหนึ่งยกแก้วเบียร์ แบบนี้เหรอ ประเทศชาติคงเจริญเร็วแน่ๆ ถ้าเป็นแบบนี้ คนต่อมาเข้ามาถามว่า แสดงว่าที่ผ่านมา พนักงานภาครัฐบาลทำงานไป กินเหล้ากินเบียร์ไป แบบนี้เหรอ คนต่อมาบอกว่า อันดับหนึ่งของโลก พูดถึงเรื่องกินเหล้ากินเบียร์ ไว้ใจคนลาวได้ คนต่อมาเข้ามาเล่าให้ฟังว่า ไปด่านท่าแขกข้ามไปไทย ตำรวจลาวแต่งชุดเต็มยศนั่งกินเบียร์สบายใจ คนผ่านไปผ่านมาเห็น บอกว่าตำรวจลาวไม่มีระเบียบวินัย ยักยอกเอาเงินรัฐแล้วก็มาซื้อเบียร์กิน คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มันเป็นจรรยาบรรณของพนักงานรัฐบาลอยู่แล้ว ที่ไม่ควรตั้งวงกินเหล้ากินเบียร์สังสรรค์กันในเวลาทำงาน มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำกัน เป็นระดับอาวุโสกันหมดแล้ว ก็ควรคิดอันไหนควร อันไหนไม่ควร มันไม่ใช่แค่แขวงหัวพันที่มีพนักงานติดเหล้าติดเบียร์ มันเป็นเกือบทุกแขวง และเป็นถึงระดับหัวหน้า คนต่อมาถามว่าแล้วใครล่ะพาทำ เวลางานตั้งวงกินเหล้าเล่นการพนัน มันก็เป็นซะแบบนี้ประเทศถึงไม่เจริญสักที คนต่อมาตอบว่า มันเริ่มต้นมาจากระดับประธาน ลงมาถึงระดับพนักงานธรรมดา เพราะประธานเปรียบเหมือนพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่พาทำลูกก็ทำตาม คนต่อมาบอกว่า พวกเจ้านายพากันคอร์รัปชัน สร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง ส่วนพนักงานชั้นล่างทำอะไรไม่ได้ ก็พากันตั้งวงกินเหล้ากินเบียร์ย้อมใจตัวเอง พอให้อยู่รอดไปวันๆ คนต่อมาเข้ามาตอบว่า ในฐานะที่เราเห็นคนในแวดวงสังคมภาครัฐบาลมาเยอะ บอกเลยว่าเราไม่ให้ค่า คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า ก่อนจะห้ามพนักงานระดับล่างดื่มเหล้าดื่มเบียร์ ช่วยไปบอกผู้นำระดับสูงทำให้ได้ก่อน ถ้าผู้นำทำได้แล้ว จึงมาออกข้อตกลงให้พนักงานทำตาม เป็นแบบนี้ก็ยังกล้าออกข้อตกลงมา ไปบอกให้เจ้าแขวง เจ้าเมือง หัวหน้ากรมกองทำให้ได้ก่อน ส่วนตัวค่อยกิน ข้อยก็เอาเงินตัวเองจ่าย ไม่ได้เอาเงินหลวงจ่ายเหมือนพวกระดับนายใหญ่
ກໍເຫັນວ່າພັກພວກເຮົາໄດ້ ເຖິງວ່າຈະເຕີບໃຫຍ່ດ້ວຍໃນເງື່ອນໄຂສະພາບແວດລ້ອມທີ່ມີຄວາມຫຍຸ້ງຍາກ, ແຕ່ກໍມີຫົວຄິດປະດິດສ້າງ. ເວົ້າລວມແລ້ວ ແລ້ວກໍບໍ່ມີໃນໄລຍະໃດຂອງປະຫວັດສາດຂອງຊາດລາວ ທີ່ມີການສ້າງສາພັດທະນາ ແລະ ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງພາຍໃຕ້ການນຳພາຂອງພັກປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ ຄືປັດຈຸບັນນີ້.